วิธีที่เร็วที่สุดที่ทำให้ความรักของคุณ ยุติลงอย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้มีสิ่งที่อยากจะมาบอกเล่ากับคนที่มีคนรักนะคะ คู่สามีภรรยาหรือว่าแฟนที่กำลังคบกันอยู่ค่ะ ว่าถ้าคุณทำตามแบบนี้นะคะ ความรักของคุณเนี่ย มีโอกาสที่จะ ยุติลงอย่างรวดเร็วนะคะ ได้ไม่แพ้กับการ มีคนอื่นเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่อยากจะบอกเล่าก็คือว่าหลายๆคนนะคะยังไม่ได้คิดถึงในเรื่องนี้เวลาที่เราเนี่ยคบกับ คนสักคนหนึ่งซึ่งเป็นคนรักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาหรือว่าแฟนนะคะ ก็คือการ ให้พื้นที่ส่วนตัวนะคะ เพราะว่ามีคู่ชีวิตนะคะ หลายคู่ที่แต่งงานไปแล้วนะคะ หรือว่าคนที่กำลังคบกันอยู่นะคะ ที่คบกันแล้วเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่ส่วนตัวที่เราใช้เป็นการส่วนตัวของเราเองนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยหมายถึงห้องหมายถึงอะไรแบบนั้นนะคะ มันหมายถึงว่าเวลาคุณคบกันแล้วนะคะ พื้นที่ส่วนตัวที่คุณเนี่ยจะอยู่นะคะ คุณไม่มีสิทธิ์เข้ามาในส่วนเนี้ยในพื้นที่ของเราเนี่ยคืออะไร เช่น บางคนคบกันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะถามถึงอดีตความรักของเรานะคะ อันนี้เป็นข้อตกลงร่วมกัน แต่ว่าถ้าคุณไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนนะคะ วันหนึ่งไอ้เรื่องพื้นที่ส่วนตัวของคุณเนี่ย มันจะเป็นปัญหาสำหรับคุณได้ในอนาคตนะคะ พื้นที่ส่วนตัวหมายถึงอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะที่เป็นส่วนตัวของเรา ไม่ว่าจะเป็น ความอดีตของเรานะคะ ในบางเรื่องนะคะ หรือว่าจะเป็นการเงินของเรานะคะ เรามีเส้นแบ่งเขตแค่ไหนนะคะ เป็นเรื่องของ การตัดสินใจส่วนตัวของเราว่าเรามีขอบเขตนะคะ ที่เราจะตัดสินใจส่วนตัวในเรื่องส่วนตัวของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน อะไรที่เราร่วมกันได้ อะไรที่เราร่วมกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นของกันและกันทั้งหมดเลยนะคะไม่มีการแบ่งพื้นที่ส่วนตัวเลยนะคะ บอกได้เลยว่าอันเนี้ยมันเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความรักของหนุ่มสาว หรืออาจจะไม่ใช่หนุ่มสาวนะคะ อาจจะเป็นความรักของ คุณป้าคุณลุง หรือคุณตาคุณยายเนี่ยยุติลงได้เลยทีเดียวนะคะ จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนนะคะ ถ้าเราเนี่ยอยากจะเขาเรียกว่ายุติความสัมพันธ์ หรือว่ายุติความรักให้เร็วๆนี่นะคะ ให้เรานะไม่ต้องมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ เป็นของฉันและเธอนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณจะพบว่าถ้าเราทำแบบนี้นะคะ มันเป็นพื้นที่ของเราทั้งหมดเนี่ย เราจะเกิดความอึดอัด แล้วมันไม่เกิดมีความเป็นส่วนตัว เพราะว่ามนุษย์เรานะคะ ต้องการการมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำหรือว่าคำพูด หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เรื่องของความรับผิดชอบเงินทองต่างๆเนี่ยจะต้องมีเส้นแบ่งนะคะ ชัดเจน ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ถ้าเราเนี่ยไม่ได้กำหนดมาตั้งแต่ตอนที่เรา คบกันเนี่ยนะคะพอเวลาที่เรามาเจอเนี่ยปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เราไม่ได้แบ่งพื้นที่ส่วนตัวตรงนี้เอาไว้เพราะฉะนั้นก็ฝากบอกเพื่อนๆนะคะว่าจริงๆแล้วถ้าเราเนี่ยไม่ได้กำหนดเรื่องนี้นะมันมีโอกาสสูงมากที่ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจะยุติลงแล้วถ้าใครอยากให้ความสัมพันธ์ยุติลงด้วยความรวดเร็วนะคะก็ไม่ต้องใส่ใจคลิปนี้นะคะเพราะว่าคุณก็สามารถใช้พื้นที่ของคุณทั้งหมดนะคะเป็นพื้นที่ส่วนรวมของฉันและเธอของคุณและฉันนะคะและทุกอย่างเนี่ยมันก็จะดำเนินไปอย่างรวดเร็วก็คือความสัมพันธ์มันก็จะเขาเรียกว่าไปได้ไม่ดีนักเพราะว่ามนุษย์ทุกคนนะคะต้องการความเป็นส่วนตัวนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะส่งต่อไปให้เพื่อนๆนะคะพี่ๆน้องๆที่เรารักนะคะให้ได้รับทราบข้อมูลนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ